ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรอบด้านคำพูดของผู้คนและค่านิยมที่ถูกสร้างขึ้นมามากมาย การใช้ชีวิตตามมาตรฐานของตัวเองอาจเป็นสิ่งที่ยากกว่าที่หลายคนคิดเราถูกสังคมสอนให้เข้ากับคนอื่น ตั้งแต่ยังเด็กถูกปลูกฝังว่าการได้รับการยอมรับคือเครื่องพิสูจน์ว่า เราเป็นคนมีค่าเราจึงพยายามปรับตัวเปลี่ยนแปลง และลดบางอย่างในตัวเอง เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่คนรอบข้างมองว่า ดี หรือ ถูกต้อง บางครั้งเราเลือกกลืนคำพูดของตัวเองไม่แสดงความเห็นที่แตกต่างหรือแม้แต่ทำในสิ่งที่ขัดกับความเชื่อของหัวใจเพียงเพราะกลัวว่าจะถูกปฏิเสธและถูกมองว่าไม่เหมือนคนอื่น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการถูกคนอื่น ไม่ยอมรับคือการที่เราค่อยๆลดทอนคุณค่า และมาตรฐานของตัวเองลงไปจนวันหนึ่งอาจลืมไปว่าแท้จริงแล้ว เราต้องการใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ การยอมรับจากคนอื่นเป็นเพียงความรู้สึกชั่วคราวมันเหมือนการวิ่งตามแสงไฟ ที่ไม่มีวันจับต้องได้จริงต่อให้เราพยายามมากแค่ไหนก็ยากที่จะทำให้ทุกคนพอใจ เพราะความคิดและความคาดหวังของแต่ละคนไม่มีวันเหมือนกันบางคนจะชอบเราบางคนจะไม่ชอบเราและนั่นคือธรรมชาติของโลกแต่ในความพยายามที่จะเป็นที่รักเรากลับสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปอย่างเงียบๆนั่นคือความเคารพต่อตัวเองเราลดมาตรฐานในการเลือกคบคนยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่ควรยอมรับยอมทำงานที่ไม่ซื่อตรงต่อคุณค่าในใจหรือแม้แต่ยอมให้คนอื่นล้ำเส้นเพียงเพื่อแลกกับ คำชมชั่วคราวความพยายามแบบนั้น อาจทำให้เราได้รับรอยยิ้มจากคนอื่น แต่กลับทิ้งร่องรอยของความผิดหวังให้กับหัวใจของตัวเอง หลายครั้งสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ใช่เพราะไม่มีใครเข้าใจแต่เพราะเราไม่กล้าเป็นตัวเองอย่างแท้จริงเราเลือกจะใส่หน้ากากใช้คำพูดที่คนอื่นอยากได้ยินทำตัวให้เหมือนคนหมู่มากเพื่อแลกกับการ อยู่ในกลุ่ม แต่เบื้องลึกแล้วหัวใจกลับเต็มไปด้วยความอึดอัดการลดมาตรฐานตัวเองเพื่อให้ใครสักคนยอมรับก็ไม่ต่างจากการบอกกับตัวเองว่าฉันไม่คู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ นั่นคือการหักหลังความฝันความเชื่อและศักดิ์ศรีที่เราควรจะปกป้องมาตลอดการปรับตัวเพื่อเรียนรู้และเติบโตเป็นเรื่องที่ดีแต่การปรับตัวจนสูญเสียแอ กลแท้ของตัวเองไม่เคยเป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วการใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นไม่เคยทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงมีเพียงการยืนหยัดอยู่บนมาตรฐานที่เราเชื่อว่าถูกต้องสำหรับตัวเองเท่านั้นที่จะพาเราไปสู่ความสงบใจระยะยาว ในยุคที่โซเชียลมีเดียกลายเป็นเวทีแสดงออกของทุกคนแรงกดดันในการเป็นที่ยอมรับยิ่งทวีคูณผู้คนแชร์ความสำเร็จรูปลักษณ์และชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบเราเห็นภาพเหล่านั้นทุกวันและเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันดีพอหรือยังเราเริ่มเปรียบเทียบและบางครั้งก็ตัดสินคุณค่าของตัวเองจากยอดไลค์ หรือคำชมใต้โพสต์ความต้องการได้รับการยอมรับจึงค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ความคิดโดยที่เราไม่รู้ตัวจนบางคนยอมเปลี่ยนวิถีชีวิตใช้เงินเกินตัวหรือแสร้งเป็นคนที่ไม่ได้เป็นจริงๆเพียงเพื่อให้คนแปลกหน้าหรือคนรู้จักเพียงผิวเผินมองว่าตัวเอง องเจ๋งหรือมีค่าแต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่เคยเติมเต็มความรู้สึกภายในได้จริง เพราะเมื่อหน้าจอดับลงเราก็ยังต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับแต่มาจากการยอมรับตัวเอง การมีมาตรฐานชีวิตไม่ใช่การหยิ่งโส หรือคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นแต่คือการรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าเพียงใด และไม่ยอมให้สิ่งใดหรือใครมาลดทอนคุณค่านั้นการมีมาตรฐานคือการกล้าที่จะพูดว่าไม่ ต่อสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อและหลักการของเรา คือการปฏิเสธความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจการไม่ยอมลดระดับความฝันเพียงเพราะมีคนบอกว่ามันยากเกินไปหรือการไม่ยอมทำในสิ่งที่ผิดแม้จะถูกกดดันมากแค่ไหนมาตรฐานคือเส้นทางที่เราวาดขึ้นเพื่อปกป้องหัวใจและอนาคตของตัวเอง หากเราปล่อยให้คนอื่นมาลบเส้นนั้นได้ง่ายๆชีวิตของเราก็จะถูกกำหนดโดยมือคนอื่นไม่ใช่โดยตัวเราเอง ดังนั้นการไม่ลดมาตรฐานตัวเองจึงเป็นการประกาศกับโลกว่าฉันรู้ว่าฉันมีค่าและฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉันมันอาจทำให้เราสูญเสียบางความสัมพันธ์บางโอกาส หรือแม้กระทั่งทำให้เราต้องเดินคนเดียวในบางช่วงเวลาแต่ในระยะยาวการยืนหยัดอยู่บนหลักการและมาตรฐานของตัวเองคือสิ่งที่จะพาเราไปพบกับผู้คนและโอกาสที่สอดคล้องกับความเป็นเราอย่างแท้จริงคนที่รักและเคารพเราเพราะสิ่งที่เราเป็นจริงๆไม่ใช่เพราะภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้น เพื่อเอาใจใครการยอมทนเหงาชั่วคราวนั้นมีค่ามากกว่าการต้องอยู่ท่ามกลาง ผู้คนที่ทำให้เราต้องลดคุณค่าของตัวเองในทุกๆวัน การเริ่มต้นปกป้องมาตรฐานของตัวเองอาจต้องใช้ความกล้าต้องเผชิญหน้ากับความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ ต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางที่บางครั้งอาจดูยากกว่าแต่ในความยากนั้นแฝงไปด้วยพลังที่จะทำให้เราพบกับตัวตนที่แท้จริง และนี่คือก้าวแรกที่สำคัญของชีวิตที่มีคุณภาพความสุขที่มั่นคงและความสัมพันธ์ที่มีความหมายเพราะคนที่กล้ายืนหยัด ในมาตรฐานของตัวเองคือคนที่รู้จักคุณค่าของคำว่า รักตัวเองอย่างแท้จริงและเมื่อเรารักและเคารพตัวเองมากพอโลกก็จะตอบแทนด้วยคนและสิ่งที่เคารพในคุณค่านั้นเช่นกัน การยืนหยัดอยู่บนมาตรฐานของตัวเองไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะราบรื่น ไร้อุปสรรคตรงกันข้ามมันเต็มไปด้วยบททดสอบที่คอยท้าทายให้เราตัดสินใจว่าจะเลือก เอาใจคนอื่น หรือซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองในทุกๆวันหลายคนต้องเผชิญกับแรงกดดันจากครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งสังคมในโลกออนไลน์ที่ต่างมีความคาดหวังต่อเราโดยที่เราไม่เคยร้องขอบางคนอยากให้เราเป็นคนที่มีชีวิตแบบหนึ่งบางคนอยากให้เราเดินตามเส้นทางที่เขาเห็นว่าดีแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงความต้องการของคนอื่นไม่ใช่เสียงของหัวใจเราการลดมาตรฐาน ของตัวเองเพื่อตอบสนองความคาดหวังเหล่านั้น อาจทำให้เราได้รับคำชมชั่วคราวแต่สิ่งที่ต้องจ่ายคือความเสียหายที่มองไม่เห็นในจิตใจ ในที่ทำงานเรามักเจอสถานการณ์ที่ท้าทายมาตรฐานส่วนตัวตัวอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานบางคนอาจชวนให้เราละเมิดกฎเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เร็วขึ้นหรือหัวหน้าบางคนอาจกดดันให้เราทำสิ่งที่ขัดต่อจริยธรรม เพื่อผลประโยชน์ของบริษัทหลายคนเลือกจะตามน้ำเพราะกลัวจะถูกมองว่าไม่ร่วมมือหรือกลัวเสียโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานแต่ทุกครั้งที่เรายอมก้าวข้ามเส้นที่ตัวเองเคยขีดไว้มาตรฐานของเราจะค่อยๆลดลงอย่างเงียบๆจนสุดท้ายเราก็อาจไม่เหลือความเคารพต่อตัวเอง และความสำเร็จ ที่ได้มาก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำให้เราภาคภูมิใจ ได้อย่างแท้จริง ความจริงคือความก้าวหน้าที่เกิดจากการลดคุณค่าในตัวเองไม่มีวันสร้างความสุขระยะยาวมันเพียงสร้างความรู้สึกปลอมๆที่เต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกเปิดเผยในวันหนึ่ง ในด้านความสัมพันธ์เรื่องนี้ยิ่งชัดเจนหลายคนยอมอยู่กับคนที่ทำร้ายจิตใจเพียงเพราะกลัวความเหงาหรือกลัวว่าตัวเองจะไม่มีใครยอมรับการลดมาตรฐานในการเลือกคนรักเช่นยอมทนกับการไม่ซื่อสัตย์ยอมให้ถูกควบคุมหรือยอมทิ้งความฝันเพื่อตามใจอีกฝ่ายอาจทำให้ความสัมพันธ์ดูดำเนินไปได้ในระยะหนึ่งแต่ภายในลึกๆเราจะรู้สึกเหมือนกำลังทรยศตัวเองอยู่ทุกวัน เพราะความรักที่แท้จริงไม่เคยต้องแลกมาด้วยการสูญเสียคุณค่าในตัวเองการกล้าที่จะยืนกรานว่า ฉันสมควรได้รับความรักที่เต็มไปด้วยความเคารพ อาจทำให้เราต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุ้นเคยแต่นั่นคือการปกป้องหัวใจเพื่อรอคอยคนที่รักเราในแบบที่เราเป็นจริงๆในโลกโซเชียลมีเดียแรงกดดันในการได้รับการยอมรับยิ่งรุนแรงกว่าที่เคยเป็นมาผู้คนโพสต์ภาพชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และรูปลักษณ์ที่สวยงามราวกับไม่มีข้อบกพร่องเรามองเห็นสิ่งเหล่านี้ทุกวันและบางครั้งก็เผลอเปรียบเทียบตัวเองจนเริ่มสงสัยว่าฉันดีพอหรือยังหลายคนจึงพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เข้ากับกระแสไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งของที่เกินความจำเป็นการปรับรูปลักษณ์ตามค่านิยมชั่วคราวหรือการสร้างภาพลักษณ์ที่ดู สมบูรณ์แบบเพียงเพื่อแลกกับยอดไลค์และคอมเมนต์แต่เมื่อหน้า จอดับลงความว่างเปล่าภายในก็ยังคงอยู่เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเติมเต็มคุณค่าในใจได้จริงการวิ่งตามคำยอมรับจากโลกออนไลน์ จึงไม่ต่างจากการวิ่งตามเงาต่อให้พยายามมากแค่ไหนก็ไม่มีวันจับต้องได้อย่างแท้จริง การรักษามาตรฐานของตัวเองจึงเริ่มต้นจากการรู้คุณค่าของตัวเองอย่างลึกซึ้งเราต้องถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันยอมได้และอะไรคือสิ่งที่ฉันไม่ควรยอมเด็ดขาดคำตอบเหล่านี้คือเส้นทางที่จะช่วยปกป้องจิตใจจากแรงกดดันภายนอกมันอาจทำให้เราต้องตัดสินใจยากๆเช่นปฏิเสธโอกาสที่ไม่ตรงกับหลักการเลือกเดินออกจากกลุ่มคนที่ไม่เคารพเราหรือแม้แต่ยอมเผชิญกับความโดดเดี่ยวชั่วคราวแต่ทุกการตัดสินใจเช่นนี้คือการประกาศกับตัวเองว่าฉันเชื่อในคุณค่าของฉัน และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการฝึกใจให้เข้าใจว่าการไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคนไม่ใช่ความล้มเหลวชีวิตไม่จำเป็นต้องมีทุกคนรักหรือเห็นด้วยกับเราความเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมชาติและการถูกปฏิเสธบางครั้งก็เป็นสัญญาณว่าคนเหล่านั้น ไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในเส้นทางชีวิตของเราการกล้าที่จะเป็นตัวเองแม้จะถูกมองว่าแตกต่างคือการเปิดทางให้ผู้คนที่สอดคล้องกับตัวตนของเราจริงๆ ได้เข้ามาแทนคนเหล่านี้ จะเห็นคุณค่าของเราจากความจริงใจไม่ใช่จากภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นเพื่อตามใจพวกเขา ในทางกลับกันการลดมาตรฐานตัวเองเพื่อเอาใจคนอื่น คือการเปิดประตูให้ผู้คน ที่ไม่เห็นคุณค่าของเราก้าวเข้ามาในชีวิตยิ่งเรายอมมากเท่าไรคนเหล่านี้ก็ยิ่งคาดหวังมากขึ้นและในที่สุด เราจะพบว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เต็มไปด้วยการเอาเปรียบและการใช้ประโยชน์ เพราะเราเองเป็นคนสอนให้พวกเขาเชื่อว่า เราจะยอมทิ้งความเชื่อและคุณค่าของตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้การตัดวงจรนี้ทำได้เพียงด้วยการยืนหยัดในสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องแม้จะต้องเผชิญกับการถูกวิจารณ์หรือการสูญเสียก็ตาม การไม่ลดมาตรฐานของตัวเองไม่ได้หมายความว่า เราต้องหยุดพัฒนาการเติบโตและการปรับปรุงตัวเองเป็นสิ่งจำเป็นแต่ความแตกต่างระหว่าง การพัฒนากับการลดมาตรฐานคือจุดมุ่งหมายการพัฒนาเกิดจากความต้องการของเราเองที่อยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ส่วนการลดมาตรฐานเกิดจากความกลัวว่า จะไม่เป็นที่ยอมรับของคนอื่นเมื่อเราเข้าใจความแตกต่างนี้เราจะสามารถก้าวไปข้างหน้าโดยไม่สูญเสียตัวตน ท้ายที่สุดชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตที่เรากล้ารักษาเส้นแบ่งของตัวเองไว้ได้อย่างชัดเจน มาตรฐานเหล่านั้นคือกรอบป้องกันที่จะช่วยคัดกรองผู้คนโอกาสและสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตการยอมเสียเวลาค้นหาคนที่เคารพคุณค่าในตัวเราย่อมดีกว่าการรีบร้อนเปิดประตูให้ใครก็ได้เข้ามา เพียงเพื่อเติมเต็มความรู้สึกเหงาการเลือกที่จะอยู่กับคนที่เห็นค่าในสิ่งที่เราเป็นจริงๆคือความสำเร็จที่แท้จริงแม้ต้องแลกมาด้วยการเดินคนเดียวในบางช่วงเวลาแต่เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และจะนำพาเราไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากกว่าคำยอมรับที่ว่างเปล่า เมื่อมองย้อนกลับไปในทุกเหตุผลและทุกประสบการณ์ที่กล่าวมา เราจะเห็นได้ชัดว่าการลดมาตรฐานตัวเองเพื่อให้ใครสักคนยอมรับนั้น ไม่เคยคุ้มค่าเลยแม้แต่น้อยเพราะทุกครั้งที่เรายอมให้คนอื่นกำหนดขอบเขตชีวิตเรากำลังค่อยๆปล่อยให้คุณค่าภายในใจถูกกัดเซาะจนเหลือเพียงเงาของตัวเองที่แท้จริงการใช้ชีวิตเพื่อให้ใครพอใจคือการเดินบนเส้นทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเพราะความคาดหวังของผู้คนไม่มีวันหยุดนิ่งวันนี้เราอาจต้องทำสิ่งหนึ่ง เพื่อให้คนบางกลุ่มยอมรับพรุ่งนี้เราอาจต้องเปลี่ยนอีกอย่างเพื่อให้คนอีกกลุ่มพอใจและเมื่อวันเวล หาผ่านไปเราจะพบว่าตัวตนของเราถูกปรับแต่งจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมขณะที่ความสุขที่แท้จริงกลับค่อยๆหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว การเลือกที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องอาศัยทั้งความกล้าความเชื่อมั่นและความซื่อสัตย์ต่อหัวใจตนเองคุณอาจต้องเจอคำวิจารณ์การไม่เข้าใจหรือแม้แต่การสูญเสียคนบางคนที่คุณเคยคิดว่าสำคัญแต่จงจำไว้ว่าคนที่ต้องการให้คุณลดคุณค่าในตัวเองเพื่อแลกกับการอยู่ข้างๆไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณตั้งแต่แรกการยอมรับจากผู้อื่นเป็นเพียงความสุขชั่วคราวแต่การยอมรับจากตัวเองคือความสุขที่มั่นคงและยั่งยืนมากกว่าการที่เรากล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานของเราคือการส่งสัญญาณไปยังโลกว่าฉันรู้จักคุณค่าของฉันและฉันไม่จำเป็นต้องลดคุณค่านั้นเพื่อใคร แท้จริงแล้วคนที่คู่ควรกับเราคือคนที่เคารพขอบเขตเคารพหลักการและยอมรับตัวตนของเรา โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงคนเหล่านี้ จะไม่ผลักดันให้เราต้องทิ้งความฝันหรือปรับตัวจนสูญเสียแก่น แท้ในใจตรงกันข้ามพวกเขาจะเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองอย่างภาคภูมิใจเพราะการพัฒนาเกิดขึ้นจากความเต็มใจไม่ใช่จากความกลัวว่าจะไม่มีใครรักคนที่รักเราอย่างแท้จริงจะรักในสิ่งที่เราเป็นไม่ใช่ในสิ่งที่เราพยายามแสร้งทำการรักษามาตรฐานของตัวเองยังเป็นการประกาศต่อโลกว่า เราเชื่อในคุณค่าของการรักตัวเองการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวแต่คือการปกป้องหัวใจจากสิ่งที่ทำร้ายการกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่เหมาะสมคือการมอบความเคารพให้กับชีวิตที่เรามีอยู่การเลือกที่จะเดินคนเดียวในบางช่วงเวลาอาจทำให้รู้สึกเหงาแต่ความเหงานั้นเต็มไปด้วยพลังที่จะดึงดูดคนและโอกาสที่สอดคล้องกับคุณค่าของเราเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเพราะโลกจะตอบสนองต่อสิ่งที่เราปล่อยออกมาเสมอหากเราแสดงให้เห็นว่า เรารู้จักคุณค่าของตนเองโลก ก็จะส่งผู้คนและโอกาสที่เห็น ค่าในเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นอย่ากลัวที่จะพูดว่า ไม่ ต่อสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับหลักการอย่ากลัวที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ ที่ทำให้เราต้องลดคุณค่าในตัวเอง และอย่ากลัวที่จะเป็นตัวเองแม้โลกจะไม่เข้าใจในทันทีชีวิตที่แท้จริงคือชีวิตที่เราเลือกเส้นทางด้วยหัวใจของเราเองไม่ใช่ชีวิตที่ถูกขีดเส้นด้วยความคาดหวังของคนอื่นจงเชื่อว่าเมื่อคุณยืนหยัดอยู่บนมาตรฐานของตัวเองแม้จะต้องสูญเสียบางสิ่งในระยะสั้นคุณจะได้รับสิ่งที่มีค่ากว่ากลับมาในระยะยาวนั่นคือความสงบใจความภาคภูมิใจและความสัมพันธ์ที่แท้จริงที่ไม่มีเงื่อนไข จงจำไว้ว่าการได้รับการยอมรับจากคนอื่นเป็นเพียงรางวัลปลอมที่โลกภายนอกมอบให้แต่การยอมรับตัวเองคือ รางวัลจริง ที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต เลือกสิ่งที่ยั่งยืนเลือกที่จะรักตัวเองและอย่าลดมาตรฐานของคุณเพียงเพื่อคำชมที่หายไปในพริบตาเพราะคนที่ใช่และโอกาสที่เหมาะสมจะเข้ามาหาคุณในเวลาที่คุณยืนหยัดเป็นตัวเองโดยไม่ลดคุณค่านั้นลงเลย